Burn this motherfucker down.
Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea.
อ้าวละครับก็สวัสดี อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านเลยที่เข้ามาชมคลิป อ่า คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเฉลยเลย อ่า ผมได้ทำคลิปอ่า ลง Facebook ก็มี <laughs> คนหลงมาคอมเมนต์นะฮะ ก็อ่าแอปที่มันมีงูออกมานะครับจากหน้าจอ อ่ามันทำกันยังไงนะครับเข้าไปใน Play Store เลยครับผม เกมนี้ก็มันนะฮะ เดี๋ยว ขอดู พิมพ์ไปเลยนะฮะงูอ่า มุกงูขู่บนหน้าจอก็ได้นะฮะอ่าเนี่ยฮะ งูขู่บนหน้าจอนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มีแต่ มันไม่ใช่มีแต่ งูอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นมีอีกบานเลยครับ แมลงสาบนกหนูปูปีก เนี่ยครับ งูเห่างูสิงงูอะไรสารพัดเลยครับที่มัน จะออกมาหน้าจอของเราได้นะครับ ก็เอาไว้แกล้งเพื่อนนะอำเพื่อน มีเยอะครับจริงๆไม่ใช่แค่งู แต่ที่มันเป็นกระแสก็แค่งูนะครับ โอเค ผมจะ มาบอกแค่นี้ละครับ <laughs> เพราะว่าผมก็จะลบแอปนี้ทิ้งไปแล้วแต่พอดีว่ามันยัง คง ค้างคาอยู่ใน เอ่อ เอ่อ ยังค้างคาอยู่ในใจนะทำไมไม่ได้เอามา แชร์ให้รู้ว่าเออมันหลอกกูให้กดคอมเมนต์เหี้ยอะไรใต้คลิป เออแล้วงูจะออกมาอะไรของมันผมจะอยากจะแบบเออจริงๆว่ามันก็ เข้าข่ายเหมือนกันนะ หลอกลวง <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะครับก็นี่แหละครับ งูที่มันจะออกมา จากหน้าจอมือถือนะครับ เนี่ยแสดงงูนะครับ แค่นั้นเอง อ่าแสดงงูนะฮะ จบเลย มาละ เสียงขู่มาด้วย คุณไม่จำเป็นจะต้องไปในอ่า อันอื่นไม่ต้องไปเข้าเฟซก็ได้นะฮะ คือ อย่างอื่นมันก็ออกมาอยู่แล้วนะ โอเคผมจะมาบอกแค่นี้ว่า งูมันออกมาจากแอปตัวนี้นะฮะ คุณไม่ต้องไปหลง คุณจะได้ไม่ต้องไปหลงว่าเออคอมเมนต์แล้วงูจะออกมาโอเค จบเท่านี้นะครับผม เนี่ยแค่เราเข้าแอปงูมันก็จะปิดไปแล้วครับ แค่นี้เอง นะฮะแล้วก็ออกมาเลย จบแล้วจบแล้วจบแล้วนะโอเคบ๊ายบาย